เพื่อนๆนะกับอาชีพแอดนะครับโอ้โหปรับใหม่นะครับมันน่าจะปรับมาตั้งแต่น่าจะ4วันน่าจะแต่อัปเดตล่าสุดเลยนะครับหรืออัปเดตก่อนหน้านี้ผมไม่แน่ใจนะครับมันปรับใหม่นะครับนี่ skill ที่มาใหม่นะครับ นี่นะครับ แต่ก่อนมันไม่มีนะอันเนี้ย skill เนี้ยไม่มีนะครับมันเพิ่งมาใหม่นะครับเพื่อนๆดูนะครับมันเพิ่มแรงมากนะครับแต่มันมีข้อจำกัดนะครับว่า ไอ เลือดของไอศัตรูต้อง น้อยกว่าต้องต่ำกว่า 60% นะครับ มันถึงจะกดใช้ได้นะครับมันเป็น buff นะ โอ้โหเสียดายมากนะครับถ้า 100% นี่แรงมากนะครับ skill นี้ นะกับอีกอันนึงนะครับโอ้ที่ผมทำให้ผมว้าวมากนะครับ skill ไอ Soul Breaker เอ้ย skill ไอ Soul Break นะครับ เพื่อนเห็นไหมครับ มันจะเมื่อเราตีปกติอ่ะมัน จะมีโอกาส 15% ที่จะออก Soul Break นะครับ นะ เย็ดเข้ skill Soul Break นะครับเพื่อนๆ มันไม่ออกตัวนี้นะ <laughs> มาคนละอันนะครับนี่มันออกตัวนี้นะครับ นะมันจะออก skill นี้นะครับ มี 15% ไอโอกาสออก 15% นะครับเดี๋ยวผมจะเอามา combo กับ skill นี้นะครับCRS มันจะออกรัวแค่ไหนเดี๋ยวผมจะลองให้ดูเลยแล้วกันนะครับไม่ต้องมี rune ไม่ต้องมีอะไรนะครับมันจะออก auto เลยนะครับ skill Soul Breaker นี่นะครับ เห็นไหมครับ Soul Break มันจะออก 15% นะครับนี่นะครับออก 15% นะครับ สุดจัดนะครับ มาเราไปลุยกันนะครับผมจะ buff รวมก่อน ผมขี้อยู่2ผมขี้อยู่ 5M นะ เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม 15% นะครับมันก็เห็นไหมอุ้ยเย็ดเคไม่ออกนะครับ เห็นไหม skill โซ ออกเสยนะครับ <laughs> Soul Break นะครับ เฮ้ย มันเท่นะครับเนี่ย Soul Break ออกเสยนะครับ มาดู skill นี้นะครับว่า มันจะออก มันไม่ออกนะครับมันต้องมี rune นะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำ rune กันนะครับ มันต้องใช้2 rune นะครับมันถึงจะออก combo กันนะครับนี่ rune 1นะครับแถว3นะครับ กับ rune นี้ต้องมีแถว3นะอันนี้ผมไม่มีนะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันว่า ผมจะได้ไหม rune S นะครับเราก็จัดเลย rune เรามันเยอะอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับ เย็ดเข้แค่มันออกไอโซนี่ผมก็สุดยอดแล้วนะครับ แค่มันออกโซนี้ก็สุดแล้วนะครับไม่ต้องพึ่ง rune อะไรเลยนะครับ นะกาตานะครับ กาตาในตลาดหมดแล้วนะครับ โอ้โหโชคดีนะที่ผมดึงไว้ก่อนหน้านี้นะครับไม่ได้ดึงนะครับได้ ID มาใหม่นะครับ ผมก็เลยมาคิดเล่นๆนะครับไม่น่าเชื่อนะครับโอ้โห <laughs> มันปรับใหม่ตื่นเต้นนะโอ้โหเป็นอาชีพแรกๆเลยนะที่ผมเล่นนะครับ โอ้โหออก เฮ้ย ดวงอะไรจะดีขนาดนี้นะครับ กดออกเลยนะครับ2ดาวนะครับ เย็ดเค ทำเป็นเล่นนะครับเนี่ยได้เลยนะครับ โอ้โห GM เห็นใจนะครับแต่ damage อาจจะเบากว่าอันเดิมนะครับเพราะว่าอันเดิมอ่ะ เราจะคูณด้วย 0.3 แต่อันใหม่มันจะเป็น 0. อ่ะเดี๋ยวเรามาเทียบกันนะครับน่าจะ อันใหม่ อันเก่าคิ2ข้างละ2 2M4 นะครับมาดูอันนี้นะครับ มาดู skill ผมจะรัวแค่ไหน เห็นไหมหายไปเยอะเลยนะครับดู skill ครับ เห็นไหมโอ้โหรัวจัดนะครับผมนึกว่าเสก <laughs> อันนี้คือ 17M นี่คือไอ้ skill ของไอ้ เห็นไหม 17M นี่เป็น skill ของไอ้ CRS นะครับเห็นไหม 17M นะครับแต่ถ้าเป็น 3M9 นี่จะเป็นของ Sonic นะครับโซเบกนะครับ โอ้โห สุดจัดนะครับนึกว่าเสกนะครับโอ้โหแม่งเท่จัดเลยนะครับ นะ โอเคเรามาดู status ของสวมใส่อะไรกันบ้างนะครับว่าเราใส่อะไรบ้างนะครับ status ผมก็จะอัพเป็น strength แล้วก็ AGI นี้ ให้มันได้480นะครับที่เหลือก็ลง luck กับ DEX แค่นั้นนะครับ ส่วน ฝั่งซ้ายนะครับโล่ต้องเป็นตัวนี้นะ แรงสุดแล้วนะครับตัวนี้โล่กระดูก ไม่สู้นะครับอันนี้แรงกว่านะครับเสื้อตัวนี้นะครับจำตัวนี้แหละ เสื้อคลุมผมจะเน้นเป็นทางคินะครับก็เลยใส่ตัวนี้แทนนะครับ ที่เหลือก็ รองเท้าก็ใส่เป็น ATK ก็ได้นะแต่ผมได้ออฟมันสุดผมก็เลยใส่ตัวนี้ได้ ประดับ ใส่เป็นคินะครับอีกข้างก็ใส่เป็นในตีใกล้หรือจะเพื่อนๆจะใส่ตีใกล้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ รูนนะครับโอ้โหรูนนี่จำเป็นนะผมว่า จำเป็นเลยก็คือ รูนดาวรูนนี้นะครับแถวล่างนะครับเอาไว้ระเบิดนะ แถวกลางนี้ damage นะครับ สวยมากนะครับ rune ตัวนี้ผมเดี๋ยวผมจะถอดออกเมื่อกี้ M9 ใช่ไหมครับถอดออกมาดูกันว่า damage ผมจะหายไปเยอะไหม rune นี้เพิ่ม damage นะ แถวกลางอะแถวบนกับแถวกลางครับ เห็นไหม damage หายไปเลยนะครับ แต่หายไปไม่เยอะนะครับ ผมเสียดายนะตัวเนี้ยมันน่าจะ แถวกลางนี้เอาเปลี่ยนไปใช้แถวบนนะโอ้โหแถวบนน้อยไปนิดนึงนะครับ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเดี๋ยวผม <laughs> ลองสุ่มแถว บนนะครับเผื่อมันได้นะ มันได้ไหม เป็นรูนตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มาสุ่มกันนะครับ ไม่ได้นะ รูนผมมันครบแล้วอ่ะผมก็สุ่มเล่นไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาเปิดรูนให้ดูอีกทีนะครับ ใจผมจะได้แถวบนให้มันเยอะนะจะได้แรงกว่านี้นะครับ อันนี้รูนอะไร โอ้ยเคอันนี้ยิ่งน้อยนะครับ น้อยจัดเลยนะ 0.0 ลงมาอีกนะครับโอ้โห มันต้อง3ดาวหรือเปล่าเพื่อนมันถึงจะโหด ผมว่ามันต้องน่าจะ3ดาวนะ มาผสมกันเป็น โอ้โห <laughs> ไม่มีดาวเลยนะครับ <laughs> โอ้โหไม่เป็นไรใส่อันนี้ก็ได้นะครับมันห่างกันไม่เยอะเท่าไหร่นะ อันนี้รูนนี้ต้องหาแถว3บนกลางแถว3สำคัญทั้ง3แถว อันนี้ก็เป็นรูนแถวบนนะครับมันเพิ่มไอ้พิษ ให้แรงขึ้นนะครับ อันนี้ผมใส่ที่หรือผมไม่แน่ใจว่ามันเพิ่ม damage ไหมผมใส่เฉยๆนะครับ ตัวนี้นะครับเน้นแถวล่างนะครับหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ2รูนนี้ถ้าเราอยากได้แบบ combo เยอะๆนะครับ นะ โอเคประมาณนั้น skill นะครับอันนี้คือ skill ที่ผมอัพ เสียดายตัวนี้นะ มันต้องได้กดใช้เมื่อเลือดศัตรูเหลือ60นะ <laughs> ผมก็เลยอัพไว้แค่5ไม่ได้อัพไว้เยอะนะครับเพราะว่าผมไม่ได้กดอยู่แล้ว ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นคลาส4นะคลาส4 skill buff มีแค่ skill นี้นะครับ กับ skill นี้อันนี้จะระเบิดนะ buff รวมนะครับ ประมาณ5 skill นะ buff รวม โอเคไปลองมินิเล่นๆกันนะครับเพื่อนๆผมกำลังย่อยของอยู่นะผมกำลังหาการ์ดดูดเลือดนะครับน่าจะ200กว่า M น่าจะได้แล้วแหละ ผมจะไปตัวไหนเนี่ย
お客様、喜んでお手伝いします。
เดี๋ยวผมหาตัวไปก่อนนะ ตัวไหนก็ได้นะครับ ไปขี้แบบเล่นๆนะ เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน น่าจะไม่มีคนไปนะตัวนี้ ผม อ่ะ มัน อ๋อตัว เอ้า กดผิด <laughs> กดผิดนะครับ มันไม่ได้อยู่แมตช์นี้นะ มันอยู่อีกแมตช์หนึ่ง หรือว่ามันอยู่แมตช์นี้ เดี๋ยวผมดูก่อน น่าจะอยู่แบบนี้แหละ อยู่แบบนี้จริงๆนะครับ ไม่ได้กดผิด ถูกแล้วนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดธาตุไฟนะ ตัวเนี้ย ไม่งั้นมันจะไม่เลือดมันจะรีนะครับ ธาตุไฟนี้ไปกดสุดท้ายเลยนะครับ กดบัฟ แล้วก็ปาพิษ กดธาตุไฟ โอเค ลุย โห เพื่อนๆดู skill รีครับ skill รี เห็นไหมครับ 12M อันนี้คือผมโดนใน ผมตายแล้วนะครับ แต่ผมมี skill อมตะอีก 8 วิ นะ แล้วผมก็ค่อยตายทีหลัง นะ เท่มากนะครับ สุดจัดนะครับเพื่อนๆ มันออกรัวอยู่นะ มันใช้ได้เลยนะครับ แต่ส่วนมาก <laughs> skill มันจะไปแรงตรงไอ้ skill นี้นะครับ นะ CRS นะ โซเบรกเรา โซเบเกอร์เรามันเบา เบานะ แต่มันก็ออกรัวๆเลยครับ นะ combo กันได้นะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ โอ้ เท่มากนะครับ โอเค บ๊ายบายครับ